สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าของ ENCHEN รุ่น K8 mini นะคะ ซึ่งภายในกล่องนะคะเขาก็จะมีคู่มือการใช้งานสายชาร์จแบต Type C นะคะ แล้วก็แปรงสำหรับทำความสะอาดนะคะ และนี่เลยค่ะที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องโกนหนวดไฟฟ้านะคะ ดีไซน์และสีเขาสวยพรีเมียมมากๆนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัด กว้างเพียงแค่6เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยาว7เซนติเมตรเองค่ะ พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกแน่นอนค่ะ ด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ ก็จะเป็นที่เสียบสายชาร์จค่ะ ชาร์จเพียง 1 ชั่วโมงค่ะ ก็จะใช้งานได้ถึง 60 วันค่ะ ตอนชาร์จยังไม่เต็มไฟจะขึ้นสีแดงนะคะ พอชาร์จเต็มแล้วไฟก็จะขึ้นสีน้ำเงินค่ะ และนี่ค่ะก็จะเป็นด้านบนของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีฝาครอบไว้อยู่นะคะ เพียงแค่เรากดลงไปนะคะ เครื่องก็จะเปิดค่ะ กดอีกทีนะคะ เครื่องก็จะปิดค่ะ ขอมาสาธิตวิธีการใช้งานกันบ้างนะคะ เราก็มีแขกรับเชิญค่ะ เป็นคุณศิลปชัยนั่นเองนะคะ ก็คือเตี่ยของเราไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โห ทำไมหนวดเยอะอย่างนี้อะคะ ไม่ได้โกนเลยเหรอคะ
ธรรมชาติ
<laughs> เราจะมีผลิตภัณฑ์มานำเสนอนะคะ เป็นแบบ ENCHEN อุ๊ยยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ เทสใช้ค่ะ เอาเลยค่ะ นี่
สามารถโกนได้ทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบเปียกเลยนะคะ ใบมีดนะคะลอยตัวโค้งรับเข้ากับรูปหน้าได้ดีเลยค่ะ
เข้ากับรูปหน้าไหมคะ
เข้าพอดี
เข้าพอดีเลย
โกนง่าย
นี่ภายใน2 วินะคะ หนวดตรงคางหายไปหมดแล้วนะคะ
Wow.
อุ๊ย เกลี้ยงเกลาภายในเวลาไม่ถึง1 นาทีนะคะ สุดยอดอ่ะ
เรียบร้อย
ใช้ดีไหม
ใช้ดี
ปากเราต้องห่อแบบนั้นด้วยเหรอเวลาโกนอ่ะ
ไม่ต้องเป็น
<laughs> นี่ แล้วก็เอาฝาปิด เสร็จเรียบร้อย ชอบไหมคะ
ชอบ
มาในส่วนของวิธีการทำความสะอาดตัวเครื่องหลังใช้งานนะคะ ก็ง่ายดายมากค่ะ เพียงแค่เราเปิดฝาครอบออกมานะคะ แล้วก็ดึงหัวใบมีดขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้แปรงทำความสะอาดได้เลยค่ะ หรือจะใช้วิธีล้างน้ำทำความสะอาดก็ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องนี้นะคะกันน้ำระดับ IPX7 นะคะ กันน้ำได้ทั้งตัวเครื่องเลยค่ะ แล้วใบมีดก็มีระบบลับคมในตัวนะคะทำให้ใบมีดคมอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ คุณศิลปชัยเขา confirm เลยนะคะ พิกัดสินค้านะคะ ก็แปะให้ในลิงก์ไว้แล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย